เห็นหรือยังทุกคน
เห็นเรนโบว์
นี่เรนโบว์อยู่เป็นคู่กันเลย
นู่นคือเรนโบว์ มันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้น มันจะมีเรนโบว์
อ๋อ เห็นไหม ลงตรงนั้นน่ะ เห็นไหม ตรงต้นตาลน่ะ
พวกเราต้องไปดู เพราะว่ามันจะมีทอง
เขาบอกว่าจะมีไหทองคำ
ใช่ ไป ไป ไปเลย
ไปแล้ว
มันมีสองตัวนะทุกคน
นี่ นี่ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้
นี่นะทุกคน ทุกคน
อุ้ย อุ้ย เราจะเข้าไป ฝนก็ตก เราก็จะเข้าไปใกล้ๆ แล้ว
ไปกันเลย ดูนู่นนะคะทุกคน
นี่ นี่ นี่
เจอเนี่ยทุกคน เรนโบว์
นี่ ตรงกลางด้วยนี่ เรากำลังจะขับเข้าไปตรงกลางเลย
เห็นไหมทุกคน สวยมาก
อุ้ย มีเจ็ดสีดูสิ
ดูสิ มีเจ็ดสี
อุ้ย ดู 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 ดู
สวยมาก มันโค้งไป
อุ้ย นี่ไง เรากำลังจะเข้ามาใกล้ๆ แล้ว เข้ามาใกล้ๆ แล้ว แต่ไปไม่ถึงสักที
เพราะว่าเขาหนีอ่ะ
ใกล้อยู่แต่ไม่ถึงสักที ทำยังไงดีทุกคน
ทำยังไง
ท็อปตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
อย่าไป อย่าไป
ดู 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 ดู
เดี๋ยวพวกเราจะหันหน้ามาดู จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ วันนี้แต่งตัวเป็นแวมไพร์ด้วย
วันนี้ฮาโลวีนนะทุกคน พวกเราเจอเรนโบว์คันแรก นี่ ฉันเป็นแวมไพร์ที่นอนอยู่โลงศพ หน้าขาวมากเลยนะ นี่คือน้ำเลือด ไม่ใช่ น้ำตาเลือด ตรงนี้คือป่าสีแดง ป่าสีแดงนะทุกคน นี่คือป่า แล้วพวกเราก็จะเป็นแบบนี้ คอสตูม น่าจะเป็นเสื้อ อันนี้ชุดเดรสนะ นี่คือผ้าคลุมของฉัน ฉันเอาถอดออก แล้วไปกลับไปดูกัน นั่น สอนสียังไม่ถึงเลย เขาหนีเราตลอดเลย
หนีเราเยอะเลย
นั่นไง นั่นไง ทุกคนจะเห็นอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นสวยมาก แล้วตรงนี้ วุ้ม แล้วคนเห็นไหม มันเป็นคู่รักกัน
เรนโบว์คู่รักเหรอ
ใช่ เรนโบว์คู่รัก เดี๋ยวฉันจะไปดูให้ดู นี่นะ
ใกล้ๆ เฮ้ย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว ตัวนี่
นี่ไง เรากำลังจะอยู่ใต้มันแล้ว ใต้เรนโบว์แล้ว
สวยมากเลย มันอยู่ใกล้ๆ ทุกคนเคยไปมีเรนโบว์ไหม กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ดูสิ ดูสิ เรนโบว์ เรนโบว์
พ่อขับรถอยู่ พวกเราก็จะให้อันนี้นะคะ นี่คือ
พ่อต้องมองถนนนะคะ
แล้วจากนั้นนี่คือ เดี๋ยวหนูจะบอกชื่อพ่อ คือตีเอง
ตีเอง
และหนูก็ชื่อตั๊กนะ หนูอ่ะ หนูมาช่วยพ่อ นั่นคือเรนโบว์ มันไม่มีบันไดนะ
นี่ไปอยู่ฝั่งโน้นแล้วนะ
ทุกคนเจอทอนไหม กดติดตามด้วยนะ ใครไม่เจอทอนกดไลค์นะ
ไปตามดูกัน ไปตามดูกัน
ตรงนู้นเลยทุกคน นู่น สอนเมย์ นู่นนู่น ทุกคน ทุกคน
พอ